คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มและรับฟังคืนเผาผีแบบสดๆได้ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัสศุกร์ สองทุ่มครึ่งค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะน้องตะวันก็ติดต่อสายที่4เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับ คุณแม็กซ์ ทาสท้าวเวสกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม็ก
ครับสวัสดีครับ
คุณแม็กได้ยินเสียงออมชัดไหมคะ
โอ้ชัดเจนมากเลยครับ
นะ วันนี้ง่วงหรือยังคะ
ถามว่าง่วงหรือยังก็ตอนแรกก็กลุ่มๆนะแต่ว่าพอดีมีอาการแบบ
กึ่มกึ่ม
ป่วยด้วย <laughs> นิดหน่อย
เดี๋ยวนะคะจะบอกว่าอาการง่วงเขาไม่เรียกกลุ่มนะคุณแม็ก <laughs>
<laughs> ก็ตอนแรกนั่งฟังอ่ะมันก็เกือบหลับไปแล้ว
มันไม่ ใช่นะ เกือบหลับแต่กลับมาได้
ใช่
ตอนแรกซึมๆใช่ไหมแต่ว่าพอแบบจะโทรปุ๊บจะคุยกันปุ๊บตื่นเลย
ใช่ก็ตอนแรกอ่ะคือตอนแรกผมอยู่สายห้าใช่ไหมไปมามาอยู่สายสี่ก็เลยกลับว่าตอนแรกก็คิดว่าในใจว่า
ค่ะ อืม
คิดว่าจะแบบเงียบสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วทีนี้พอดีแฟนเขาบอกว่าเออวันนี้มีอ่านรายการไม่ใช่เหรออะไรอย่างงี้เขาก็เลยปลุกพอดีผมก็เลยเข้ามานั่งในรถตอนนี้
อืม เพื่อที่จะได้ไม่หลับ
ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างคะที่ระยองร้อนไหมคะ
โอ้โห ป่านแบบทอดไข่ได้เลยครับ
<laughs> คือถ้าเอาไข่ไก่ไปวางข้างหน้าถนนน่ะสุกได้เองเลยนะคะ
โอ้ ใช่คือผมทดลองเองนะผมทดลองเองนะที่ว่าไปดูมาจากไอ้ YouTube ไอ้พวกนั้นพวกเนี้ยที่เขาทำคอนเทนต์อะไรกันอ่ะ
อ่าค่ะ
คือบาง ก็ลองเอามาทำตามดูนะเอาทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วลองเอาไข่ไก่ใส่อ่ะมันสุกเลยนะ
สงสัยต้องลองมาแล้วทีนี้ เดี๋ยวออมไปลองมั่งดีกว่าออมอยากรู้ <laughs> เอาล่ะคุณแม็กวันนี้มากับเรื่องที่มีชื่อว่าเหรียญบาปจากคนตายนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงไหมคะ
เป็นประสบการณ์ของลุงฮะ
ของคุณลุงเอง
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณแม็ก
ก่อนจะเล่านะครับถ้าเกิดว่ามีแบบไอโคกแขกโคกแขกผมขอโทษด้วยนะเพราะว่า อาการเจ็บคอยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ
อ๋อยินดีเลยค่ะระหว่างเล่าถ้าจะจิบน้ำยินดีนะคะได้เลย
ครับ
เนาะโอเคค่ะ
โอเค เรื่องนี้ฮะเกิดขึ้น กับ ลุงคนหนึ่งเป็นลุงของเราเองนั่นแหละแต่คือเป็นญาติญาติทางแบบห่างๆกันหน่อย
อืม
ลุงคนนี้แกเป็นสัปเหร่อฮะ เขาแบบว่าคอยแบบ ทำเกี่ยวกับเรื่องศพเรื่องอะไรพวกเนี้ยแหละ
ค่ะ
ก็อยู่บนเกี่ยวกับพวกศพพวกอะไรเงี้ยแกก็เป็นคนไม่ค่อยกลัวผีอะไรเนาะอะไรเงี้ย อืม แล้วทีนี้แกเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ ไอ้พระเครื่อง พวกอะไรเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ย
ค่ะ
แบบเนี้ย ก็แบบมีการสะสมพระเก่า แล้วก็มีการแบบว่าแบบบูชาพระเก่าอะไรพวกนี้ประมาณนี้ จนกระทั่ง นะครับ จนกระทั่ง มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ มีคนอ่ะที่เขาเสียชีวิตแล้วนะฮะ มีคนที่เขาเสียชีวิตอ่ะเขามาติดต่อให้ลุงคนเนี้ยไปเป็นสัปเหร่อให้เขา
ค่ะ
ก็เลยได้แบบทำตกลงปรงอะไรงี้กันไปแล้วว่า จะทำงานให้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งลุงคนที่เป็นสัปเหร่อนะครับ เขาก็ดันไปรู้จักกับลุงคนที่เขาเสียชีวิตนะ ไปรู้จักกันคือบอกเอ้ยคนนี้เขาเป็นเซียนพระนี่
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็แบบพูดกันอย่างงี้
ค่ะ
ว่า คนนี้เขาเป็นเซียนพระนะ เอ้าทำไมเสียชีวิตเร็วจังอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเป็นโรคประจำตัวก็คือโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยของคนแก่เนาะ
อืม
เขาก็เลยว่าแล้วไอ้พระที่เขาห้อยคอเอาไว้อ่ะมันมีของดีอยู่นะฮะมันมีของดีอยู่ ที่เขาห้อยคอประจำประจำอ่ะไปไหนแล้ว
ค่ะ
ทางฝั่งของคนที่ญาติผู้เสียชีวิตนะฮะเขาก็บอกว่าอ๋อพอดี ลูกๆกับหลานเขาอ่ะเขาเก็บไปแล้วแต่เราก็ไม่รู้นะว่าคือเอาไปเก็บไว้กับใคร
อืม
อะไรเงี้ย อ๋อโอเคไม่เป็นไรเขาว่าอย่างงี้แต่ทาง ไอ้นี้นะสัปเหร่อนะเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ก็เลยมีการแบบว่า ทำแบบไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไร ที่ว่าจะเผาอะฮะเขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้ที่ว่าจะแบบพอจะเริ่มเผาอะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ
เขามีการเอา
คุณแม็กซ์สักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวนะเสียงมันขาดนิดนึง แป๊บนะคะ
เสียงขาด
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ผมได้ยินชัดเจนครับ
คุณแม็กคะ
ครับผม
โอเค
นี่ได้ยินชัดเจนนะฮะ
ได้ยินแล้วค่ะคุณแม็กขอโทษทีค่ะเมื่อกี้สัญญาณมันขาดค่ะ
อ๋อมันโทรในไลน์ไงฮะมันเลยเป็นแบบเนี้ย
โอเคแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะคุณแม็ก
โอเค
โอเคต่อได้เลยค่ะ
ครับ หลังจากที่ ไอ้ที่ว่าเอาไป เริ่มจะทำอะไรเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับ จะเผาอะฮะคือพูดง่ายๆคือว่าจะเผาแล้วอะ
ก่อนที่
ทาง
จะเผาศพนะคะ
ใช่ใช่ก่อนที่จะเผาศพอ่ะทางญาติเขาก็ร้องห่มร้องไห้เนาะเขาก็เอาเป็น พวกเศษตังค์พวกเนี้ยฮะพวกเหรียญอะไรพวกเนี้
อืม ค่ะ
ยก็แบบว่าเออ ยัดปาก เออเอาไว้ใช้พระภูมิหน้านะอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือความเชื่อเนาะอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาไปยัดเอาไว้แล้วทางฝั่งของที่ อะไรนะคนที่ว่าเขาเป็นสัปเหร่อเขาตอนแรกเขาก็เออคือเขาเห็นมาประจำอยู่แล้วอะคือแบบมันไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย
อืม
อืม จนพอเผานะฮะเผาอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกไปโดนจิตโดนใจอะไรกันไม่รู้ เขาไปดูข้อมูลอะไรสักอย่างอะเกี่ยวกับเงินปากผีเนี่ย
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับพวกเงินปากผีพวกอะไรพวกเนี้ยคืออันนี้ผมรู้มาคร่าวๆนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเอาเงินปากผีมาบูชาหรือเอามาทำพิธีอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันจะส่งผลให้เกี่ยวกับ ร่ำรวย
อืม
ค้าขายดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
มหาเสน่ห์ก็ได้
อา
แล้วก็เกี่ยวกับพวก อะไรนะทำอะไรคล่องๆนะฮะอย่างเงี้ย
ค่ะ
แกก็เลยแบบ ไม่รู้อยู่ไงนะอยู่ดีแกไปดลจิตดลใจแกอยากลองทำบ้างไง
อืม
และอีกอย่างแกก็เป็นคนที่ เข้าใจอยู่คือคนที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยเขามีคาถาแล้วก็มีวิชาพอตัวอยู่นะเพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับศพอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
แกก็เลยอ่ะตัดสินใจไปเอามาซึ่งที่แกไปเอามามันเป็นเหรียญ10 บาท เป็นเหรียญ10 บาทที่โดนเผาไหม้แล้วก็แบบมันดำปีเลยนะ
อืมๆ
มันดำมันโดนเถ้าถ่านอ่ะ
ค่ะ
อืม แกก็เอามาแล้วก็ เอามาแปะ แปะทองแล้วก็ไล่คาถาอะไรของแกแหละคือความเชื่อเนาะ
อืม
ซึ่งเขามาถามผมผมถามว่าผมเชื่อไหมผมก็ไม่เชื่อนะ ผมก็คิดว่ามัน แลแบบไร้สาระเลยตอนแรกนะ
อืม
อืมแกก็เอาไปทำ ตอนนี้ครับขออย่าไอ <coughs> อ่ะแกก็เอาไปทำ แกก็แบบเอาไปอัดกรอบอะฮะ อัดเป็นกรอบเอาไว้ แล้วแกก็เอามาไว้กับตัวคือ
ค่ะ
ซึ่งแกสะพายย่ามแบบย่ามพระฮะ
อืม
แล้วก็เอาไว้กับตัว มีลูกศิษย์ อีกสองคนเป็นวัยรุ่นหน่อย ก็คือ แกแบบว่าเฮ้ยลุง ทำงานอย่างเงี้ย ลุงไม่เจอผีมั่งเลยไงวะอะไรเงี้ยเขาก็แบบพูดถามนะ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่ากูเห็นจนเบื่อแล้วเขาพูดอย่างนี้นะ ทางลุงตอบไปว่ากูเห็นจนเบื่อแล้ว แล้วทางฝั่งนู้นเขาก็ตอบมาอีกว่า อ้าวถ้าผมอยากเห็นบ้างผมทำไงดีอะ
อืม
เนี่ยมึงเก็บกระดูกอยู่เงี้ย ทางลุงสับเหร่อฮะมึงเก็บกระดูกเงี้ยมึงเอาขี้เถ้าอ่ะลองแตะตามึงดูดิ เขาก็ลองทำกันจริงๆนะ
อืม
พอแตะตาไปเสร็จปุ๊บ เห็นเป็นภาพเลยฮะเห็นเป็นภาพเรื่องราวคล้ายๆแบบเหมือนหนังละครอ่ะแบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือ เห็นเป็นผู้หญิงห้อยหัวบ้าง
อืม
เห็นเป็นคนหัวขาดบ้าง แล้วก็เห็นเป็นแบบ ผู้ชายคนนึงเดินแขนขาดมาข้างนึงอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็แบบโอ้ยไอ้วัยรุ่นนะสองวัยรุ่นคนนั้นนะคือแบบพากันวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปหมดเลยเงี้ย คือแบบ เหมือนสติแตกอะ วิ่งไปหาพระพระเขาเลยบอกมึงไปเล่นพิเรนแบบนี้ไง
อืม
เออแล้วที่ทำไงมึงต้องบวชนะสองคนมึงอะต้องบวช
ค่ะ
ก็เลยต้องบวชเณรฮะตอนนั้น ก็เลยให้บวช หลังจากนั้นมาก็ไอ้สองคนนี้ก็ ไม่มีอะไรแหละ กับคนนี้นะ
อืม
สองคนเนี้ย จนมาของตาลุงที่เป็นสัปเหร่อเนี่ย สัปเหร่อเนี่ยคือ แกก็แบบ เขาไม่ค่อยกลัวผีอะก็คือเขาทำงานอยู่กับศพอะใช่ไหม
ค่ะ
มีวันหนึ่งแกไปนอนอยู่เกี่ยวกับบ้านแกนั่นแหละ เขาว่าเขาได้ยินเสียงแบบ เหมือนคนคุยกันอะแบบ
อืม
เหมือนแบบพูดอะไรก็ไม่รู้แบบคุยกันเสียงดังมากอย่างเงี้ย เขาก็เลยเปิดประตูออกไปพอเปิดประตูออกไป ปรากฏว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งกับหมาหนึ่งตัวยืน แบบยืนอยู่ข้างกันนะฮะ
อืม
พอเขาเปิดมาปุ๊บเขาเจอปุ๊บ เขาก็แบบ ยังไม่พูดอะไรนะฮะเขาก็มองเฉยๆสักพักหนึ่งหมามันหอน ไอหมาตัวข้างเขาอะหอน ก็คือไอหมาตัวเนี้ยก็คือหมาเขานั่นแหละ
ค่ะ
มันหอน อยู่ดีก็หอนขึ้นมาแกก็ คงจะเป็นผีอ่ะเขาก็คิดอย่างนี้นะเขาคิดในใจเลยนะคือแบบว่า
อืม
ผีแน่นอนแหละ ก็เลยปิดประตูกลับมา มานอนปกติ พอหลังจากที่แกมานอน แกก็ แบบก็สายก็สาวคือแบบนอนไม่ค่อยหลับ อะไรเงี้ย จนมาได้ยินเสียงคนแบบคล้ายๆเหมือนคนเดินในบ้านเลยทีเนี้ย
ค่ะ
เดินแบบกุกคัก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 อย่างเงี้ย ไอ้ซึ่งเสียงที่ว่าคล้ายๆเหมือนคนเดินนะมันไม่ใช่เสียงคนเดินนะครับมันเป็นเสียงเหมือนแบบ คนที่นอนติดเตียงแล้วแบบ คลานแบบกุบกุบกุบอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นอย่างนั้นเลย แกก็แบบเฉยๆเพราะว่า แกไม่กลัวอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ค่ะ
จนมีเสียงคำเดียวที่แกเขาพูดมานะพูดใส่เหมือนข้างๆหูเขานะเอาของกูคืนมา
อืม
เขาบอกงี้เลยว่าเอาของกูคืนมา
ค่ะ
ทางนี้แกก็เลยแบบสะดุ้งตื่นไม่สะดุ้งตื่นนะคือแบบผงกหัวออกมาเงี้ย
อืม
แกหลับตอนแรกแกหลับตานะแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอย่างเงี้ย แต่ก็ยังได้ยินเสียงนะตอนที่แกลืมตามาก็ได้ยินเสียงแล้วว่าคือบอกเอาของกูคืนมา
ค่ะ
เขาก็เลยของอะไรวะอะไรอย่างงี้ในใจนะ เขาก็เลยคิดว่าเป็นเหรียญหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเขาไปเอามาจากปากเขาเลยไง
อืม
ไอตัวเหรียญ10 บาทเนี่ย
ค่ะ
ทางฝั่งของสัปเหร่อนี่ก็รีบเอาไปคืน มีการเอาไปคืนกันเสร็จปุ๊บเขาก็ นี่นะนู่นนี่เขาก็ไปพูดกับพระนะฮะว่า อ๋อเนี่ย ผมทำผิดพลาดไปผมไปเอาของของคนตายมา แล้วก็เนี่ยผมเอามาทำพิธีนู่นนี่นั่น
อืม
ผมคิดว่ามันจะได้ดีอะไรอย่างนี้เหมือนอย่างที่ผมไปดูใน YouTube บ้างไปดูนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
เหมือนแบบมันจะได้ดีแต่ว่า คือของของเขาอ่ะมันเราไม่ควรจะไปเอาอย่างเงี้ย
ถูก
ใช่ แล้วนี่พระเขาก็เลยบอกว่า อ่ะเนี่ย ก็โยมทำแบบนี้ รู้ไหมเนี่ยมันจะเป็นบาปกรรมต่อกันไปต่อกันไปนะรู้เปล่า เนี่ยโยมยังดีนะที่โยมคิดได้แล้วเอากลับมาคืนเขาอ่ะไอ้ที่เขาไปหาเนี่ยเพราะเขาจะเอาของเขาคืนและไอ้ของสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นของที่ ญาติพี่น้องเขาอ่ะตกทอดเอามาให้เช่นเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนบุญกุศล
ค่ะ
เล็กๆที่เอามาให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะแล้วโยมไปเอาของเขามาเนี่ย
อืม
อะไรประมาณอย่างนี้ นั่นแหละ มันก็เลยทำแบบให้คนที่เป็นที่ว่าเป็นสัปเหร่อนะฮะก็แบบว่า
ค่ะ
ผมคิดผิดผมคิดผิดหลังจากนั้นนะฮะเขาก็เลิกเป็นสัปเหร่อเลยนะ
อืม
เลิกเป็นสัปเหร่อแต่ไอเหรียญที่แกเคยเก็บไว้อะเขาก็เอาไปทำบุญหมดเลย
ค่ะ เออ
เนี่ยเรื่องราวประมาณนี้ครับไม่ได้ยาว
อ๋อคือจะบอกว่าการทำ เกี่ยวกับเรื่องของขลังอะไรแบบเนี้ยมันต้องเป็นคนที่มีคาถาอาคมแล้วก็มันเพราะมันต้องมีขั้นตอนการสะกดวิญญาณอีกอะไรอีกแล้วเขาบอกว่าถ้าทำพิธีไม่ดีเนี่ย มันกลับกันเลยนะพลิกเลยนะคะ
ใช่ใช่คือ
เออ
มันเป็นอย่างนี้ครับสมมติว่าคนที่เขารู้จริงๆอ่ะที่เขาทำอ่ะคือเขาจะทำแบบในให้คุณ
ค่ะ อืม
ถ้าแบบบางคนทำไม่รู้เรื่องอ่ะเขาก็จะทำให้โทษอย่างเงี้ยฮะ
ถูกต้อง คือจะบอกว่ายังไงอะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยกับเรื่องแบบนี้ แล้วก็อย่างที่คุณแม็กบอกว่าโอ้โหดูตามใน YouTube นู่นนี่นั่นมาโอ้โห มันเสี่ยงมากบางทีแบบว่าคนอาจจะคิดว่าก็คนตายอะตายไปแล้ว
ใช่
กับแค่นี้คงไม่เป็นไรโอ้โห นี่ถ้าเกิดไม่เจอแบบเคสหนักๆก็คงน่าจะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็ได้
ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้แบบอย่างเรื่องเงินปากผีเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะว่าคนแบบนิยมเอามาทำเป็นของขลังนู่นนั่นมีพุทธคุณในการแบบเขาเรียกว่าอะไรแคล้วคลาดบ้างหรือว่าอย่างที่บอกในเรื่องของแบบเสน่ห์บ้างอะไรบ้างเนาะโอ้โหคุณแม็กแต่ว่า
ใช่
พอมันเป็นเรื่องแบบนี้เหมือนโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้
มันกลายเป็นแบบนี้ครับมันกลายเป็นว่าเหมือนจะไปผูกมัดกรรมกับเขา
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าญาติเนี่ย เขาอยากให้เอา เขามีความเชื่อว่าเอาเงินใส่เอาไว้เพื่อแบบอ่ะได้เป็นเงินติดตัวบ้างหรืออะไรบ้างในจิตสุดท้าย
ใช่
อ๋อแล้วเหมือนไปเอาของเขามาอีกอ่ะ
ใช่ใช่ ซึ่งอย่างนี้ฮะคือผมพูดไปเลยว่าคือแบบว่า ผมเข้าใจอยู่
ค่ะ
คือว่าคนที่เสียไปแล้วเนี่ยไอ้เงินในปากเนี่ยมันเอาไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่คือไอ้เงินตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าเหมือนบุญกุศลของคนเป็นญาติๆกันที่เขารวมกันมาแล้วเขาให้เอาไว้
อืม
แล้วก็คือแบบ อีกคนหนึ่งมาขโมยบุญเข้าไปอย่างเงี้ยเออผมคิดว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ เออ ลองลอง
เนี่ยแหละ
ลองนึกคืออย่างที่บอกอะเหมือนมันเป็นบุญกุศลที่เอาติดตัวไปให้เพราะว่าอย่างบางครอบครัวที่แบบว่าอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้มีเงินเยอะเงินแยะเขาต้องไปรวมกันมาอย่างคนสมัยก่อนนะเขาบอกว่าไปรวมกันมาเลยนะแบบว่าคนนี้มีนิดนึงก็เอามานิดนึงเอาตามกำลังที่มีหรือว่าแบบบางคนถึงขนาดว่าอ่ะไม่มีแล้วอ่ะก็ต้องให้เพราะว่าอยากจะให้คนที่เรารักไปแบบจิตสุดท้ายเหมือนร่วมบุญกันจริงๆให้เขาได้เอาติด่ไปแล้วพอไปเอาของเขามามันก็เป็นในเรื่องของแบบโอ้โห
ใช
เนาะอย่างที่คุณแม็กบอกอะค่ะ
ใช่ ใช่มันประมาณนั้นนะฮะ
อืม เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะที่คุณแม็กเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องจากคุณลุงที่เอามาเล่าให้ฟัง
ใช่เป็นเรื่อง ครับผม
นะคะก็โอ้โหไปดูตาม YouTube ไม่ได้นะคะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยเรื่องอะไรแบบนี้อย่าไปทำเล่นๆนะ
ใช่
ไม่ได้เลย
ใช่มันเป็นอุทาหรณ์เลยนะคือแบบบางคนเขาไปดูใน
เออ
YouTube อะเอามาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วไปทำตามเขามันไม่ได้นะ
เออเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากคุณแม่อย่างที่บอกอะแบบโซเชียลมันพาเราไปในเรื่องที่เราอยากรู้ได้หมดแหละอย่างบางทีเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าอย่าลืมว่าเราคนเข้าไปดูเยอะอะก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นยังไง สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยนะคะเรื่องแบบนี้เนอะโอ้โหวันนี้ขอบคุณคุณแม็กมากนะคะที่เอามาให้เป็นแบบอุทาหรณ์แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
นะคะเรื่องแบบนี้อย่าล้อเล่นไม่ได้เลยนะทำเล่นๆไม่ได้เลยเนาะคุณแม่ขาฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ
ฝากร้านนะครับตอนนี้เปิดร้านส้มตำเพิ่มเติมแล้วครับ
โอ้โหกิจการรุ่งเรืองมาก
ชื่อร้านบ้านนี้มีตำครับผม
บ้านนี้มีตำ
อยู่จังหวัดระยองฮะ
ค่ะ
อยู่แถว พัฒนานิคมครับผม
อยู่ใกล้กันกับร้านก่อนหน้านี้ไหมคะ
อยู่ถามว่าอยู่ใกล้กันไหมก็อยู่ใกล้กันนิดหน่อยฮะ
อืม
นิดหน่อยประมาณสัก200 เมตรก็ถึง
ร้านนั้นขายอะไรนะคะ
ร้านนู้นจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระฮะ
ก็เตี๋ยวไก่มะระ
และอีกส่วนร้านหนึ่ง ใช่และอีกส่วนร้านหนึ่งก็จะขายเป็นส้มตำอย่างเดียวเลยส้มตำมีตำทุกตำฮะ
บ้านนี้มีตำนะคะใครที่อยู่ระยองก็ไปอุดหนุนคุณแม็กท่าท้าวเวสกันได้นะคะไปทักทายกันได้
เออแล้วผมขอก่อนจะวางสายนะคือ
ได้ค่ะ
วันที่13นี้ผมวันเกิดผมเนี่ยผมขอให้ทีมงานอวยพรให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวช่วงท้ายอยู่จบไหมเนี่ยอยู่จบไหมคะสายที่6
ว่าผมน่าจะอยู่ไม่จบผมน่าจะหลับก่อน
เดี๋ยวฟังย้อนหลังได้แต่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆมาลอง Happy Birthday ให้อีกรอบนึงแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้อมอวยพรคุณแม็กก่อนเลยแล้วกันเนอะก็ขอให้กิจการไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหรือว่าจะเป็นร้านส้มตำรุ่งเรืองขึ้นเยอะๆเรื่อยๆเลยขยายสาขาไปอีกนะคะแล้วก็รวยๆปังๆนะคะคุณแม็กแข็งแรงด้วย
ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวออมเชื่อว่าพี่น้องชาวฮู้ไฟของเราคอมเมนต์อวยพรแน่นอน
ขอบคุณมากมากเลยครับ
คุณดาด้าบอกว่าหิวก๋วยเตี๋ยวหิวส้มตำเลยอ่ะ
ตำปูปลาร้าตอนนี้กำลังดีนะ
นะกำลังดีใช่ไหมกำลังนัวเลยนะ
ใช่
เอาเป็นว่านะคะครอบครัวฮู้ไฟของเราอยู่ที่ระยองหรือว่าผ่านไปผ่านมาแถวระยองนี่ยังไงแวะไปได้แล้วก็รวมถึงอวยพรวันเกิดคุณแม็กได้ผ่านช่องคอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม็กจะไปตามอ่านนี่
ครับ
ได้ค่ะคุณแม็กวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่นำเรื่องมาเล่าให้ฟังกัน
วันนี้อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่เนาะเออก็เท่านี้เนาะ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ครับผม
เนาะได้เลยค่ะคุณแม็กซ์สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ